โอเคผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ย มาดูเหินนะครับผมเป็นเหินเขาเรียกว่า เหินท่อแล้วกันมันไม่รู้ว่าเรียกว่าเหินอะไร แต่เป็นเหินที่ค่อนข้างดีมากๆเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก่อน เหินนี้ทำไม่ยากแต่ประสิทธิภาพโคตรสูง ปิ้ว ประมาณนี้ คือไอเหินนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะ ความเร็วรถไม่แรงก็ทำได้เพื่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะแบบว่าลองนะ ลองแบบเนี่ยลองแค่30เนี่ย มันก็ทำได้ แต่แค่มันจะไม่สูงแค่เท่านั้น นะครับผมก็ท่านผู้ชมก็ฝึก เหินนี้เอาไว้แล้วกันเนาะ เนี่ยประมาณ50ก็เหินได้แล้ว เนี่ยจบ ง่ายๆแค่แหละบาย